ข้ามอบทุกสิ่งแด่ พระเยซูข้า มอบถวายทั้งหมด
เรื่องที่6นี่คือเรื่องที่ดินของป้า ป้าได้อธิษฐานมา 24 ปี จากพ.ศ. 2530 จนถึง 54 ทีนี้แฟนของป้าเขาก็เอาที่ดินไปจำนองของพ่อของแม่เราก็ไม่รู้เผื่อเขาตายแล้วเขาก็เขียนจดหมายบอกช่วยไปถ่ายที่ดินของพ่อแม่แล้วเราไม่มีเงินตอนนั้นอ่ะเราไปติดต่อเขาก็ไม่พูดด้วย ทีนี้ป้าก็เป็นทุกข์ใจเพราะว่าที่นี่มันของพ่อของแม่พี่น้องมี8คนเขาก็ควรมีส่วนได้รับไม่ใช่ว่าเราเอาไปทำแล้วก็เสียไปใช่ไหมป้าก็อธิษฐานขอบคุณพระเจ้าและอธิษฐานขอต่อพระเจ้า ป้าอธิษฐานมา24 ปี ในปี54คือมีคนหนึ่งอ่ะป้าไปคุยกับเขาทีนี้เขาก็บอกว่าให้ป้าไปติดต่อเขาลูกชายคนเล็กให้ไปติดต่อบอกว่า เราขอถ่ายคืนมาให้พี่น้อง แล้วเขาก็บอกว่า150,000นี่มันน้อยเกินไปเราขอถ่ายคืน150,000ที่ดิน1ไร่เนาะ เขาบอกขอ250,000แล้วก็กลับมาพูดกับเขาเขาก็บอก ไปขอให้น้าให้ป้านะไปขอเขาอีกทีนึง ป้าก็คุเข่าอธิษฐานนะ เราก็เข้าไป ก็อธิษฐานบอกพระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาขอให้เขา มีจิตใจเอ็นดูสงสารเราเราก็ไปพูดกับเขาบอกว่าที่มาวันนี้อยากจะมารบกวน ขอความเมตตากรุณาขอมาไถ่ถอนที่ดินคืนเพราะไม่ใช่ของเราเป็นของพ่อของแม่พี่น้องก็เป็น8คนเขาก็มีส่วนที่จะได้ เราไม่สบายใจที่มันจะหลุดไปแล้วเขาไม่ได้ไง มันเป็นความรู้สึกที่ต้องรับผิดชอบอ่ะเขาแฟนของเราไปทำ ป้าอธิษฐานมา24 ปีมีวันนั้นอ่ะ ก็ญาติเหมือนกันทั้งลูกชายแล้วเขาก็บอก ไปขอเขา 250,000ต่อเขาได้แค่50,000เขาก็เอา200,000ป้าก็ขอบคุณพระเจ้านะมันตกเป็นของเขาเป็นชื่อของเขาแล้วเขาจะไม่ให้เราก็ได้แต่ว่าโดยความเชื่อที่มีในพระเจ้า เราอธิษฐานเราพูดความจริงความในใจทุกอย่างกับพระเจ้าว่าความจริงเป็นอย่างนี้ แล้วพระเจ้าในความเชื่อของเรา24 ปีป้าอยู่ในใจของป้าป้ารู้ว่าถึงวันหนึ่งพระเจ้าต้องคืนให้กับป้า ถึงวันนั้นป้าไม่ได้เสียเงินสักบาท ญาติเขาถ่ายมาให้200,000ดูเราคิดถึงพระเจ้าถ้าเราเชื่อวางใจในพระองค์สิ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้พระเจ้าก็ให้เป็นไปได้โดยที่เราก็ไม่ต้องเสียเงิน
ข้ามอบ ทุกสิ่ง
ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะ24 ปี
มอบถวายหมดกับพระเยซูข้า ถวายหมดสิ้น